แม่โทมัส ออกมาซื้อของนะทุกคน เก็บภาพบรรยากาศนอกเมืองให้เพื่อนๆดูนิดหนึ่งหิมะค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ Nebel อ่าหมอกหมอกลงค่ะทุกคนขออภัย แม่โทมัส พูดผิดเพี้ยนนะทุกคน ภาษาไทยภาษาเยอรมันรวมกันเลยตอนเนี้ย เนี่ย ก็จะประมาณนี้นะทุกคนนะ ขาวไปหมดนะเพื่อนๆ แล้วก็ มีหมอกลงนะทุกคน แม่โทมัส ซื้อของแล้วก็จะเดินเล่นนะทุกคนดื่มกาแฟหรือว่ากินอาหารอะไรเล็กน้อยอ่ะ เนี่ยทุกคน หมอกลงนะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีนะเพื่อนๆทุกคน วันนี้แม่โทมัสออกมาเดินเล่นนะทุกคนนะ ออกมาเดินเล่น นอกบ้านก็จะอากาศหนาวๆนะทุกคน เดิน เดินไปเรื่อยๆค่ะ แล้วก็หากาแฟดื่มนะทุกคนนะ เพราะว่าเขาแม่โทมัสก็ไม่อยากดื่มกาแฟนะ ทีนี้ว่าแม่โทมัสจะ เข้าไปนั่งหลบมุมนะทุกคน ในร้านกาแฟให้ร่างกายมันเราอุ่นนะทุกคนนะ ตรงนี้เขาจัดต้น คริสต์มาสประดับข้างทางนะเพื่อนๆ ให้แม่แม่โทมัสให้ดู เนี่ย สวยไหมคะ อันนี้อีกหน่อยเขาจะเปิดไฟนะทุกคน เปิดไฟให้ ให้มันเป็น วับวับแวมแวมนะทุกคนนะ ถ้ามืดนะ เงียบค่ะทุกคนนะ ช่วงเนี้ย เงียบมาก เขาประดับกันหลายที่นะทุกคนเดี๋ยวแม่โทมัสให้ดู หน้าร้านเขาเนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูนะ หน้าร้านเขาเขาจะประประดับอย่างเงี้ยทุกคนนะ ต้นคริสต์มาส สวยงามค่ะ เดินเล่นก็เพลินนะทุกคน เนี่ย ต้นคริสต์มาส หลบ แต่แทบทุกร้านนะทุกคน เห็นไหมประตูเขา เขาจะประดับลูกคริส ลูกคริสปอมนะ ลูกคริสต์มาสอะ แม่โทมัสก็พูดไม่ถูกนะ อย่าหัวเราะแม่โทมัสนะทุกคน บางบางอย่างแม่โทมัสก็ จะสลับเป็นภาษาไทยให้เพื่อนๆ ฟังก็ไม่ได้ใจฟาร์มนะทุกคน แม่โทมัสไม่ได้เวอร์นะทุกคนนะ แต่บางที มาอยู่ที่นี่นานๆอ่ะ เราจะพูดภาษาไทยเนี่ยต้อง กับภาษาเยอรมันเนี่ยต้องมานั่งคิดก่อน บางทีพูดไปแล้วผิดน่ะ เอาคืนไม่ได้นะทุกคน โอเคนะ เดี๋ยวแม่โทมัส มองหาร้านกาแฟก่อนค่ะเพื่อนๆ กองหิมะนะทุกคน น้ำแข็งนะคะทุกคน ที่เด็กขึ้นไปนั่งอ่ะ ไปหากาแฟดื่มกันค่ะ ก็จะอากาศหนาวๆนะ ถ่ายนี่นิดหน่อยๆนะทุกคนนะแม่โทมัสไม่อยากจะทำวิดีโอยาว แม่โทมัสก็เข้ามานั่งในร้านแล้วนะทุกคน ร้านกาแฟบาร์นะทุกคน ก่อนแม่โทมัสจะได้เข้ามานั่งนี่แม่โทมัสต้องตรวจ ตรวจที่เราได้ฉีดวัคซีนนะทุกคนนะครบไหมสองเข็ม แล้วก็พาสปอร์ตนะว่าชื่อเราตรงกันไหมกับ กับใบที่เรา ฉีดวัคซีนอย่างเงี้ยทุกคนนะ ที่นี่จะไม่ให้สองเข็มนะทุกคน จะมีกฎให้ฉีดสามเข็มนะทุกคนนะ กฎใหม่เยอรมันขึ้นมาแล้วเนี่ย แม่โทมัสต้องไปฉีดสองเข็มนะเดือนหน้าวันที่วันที่สิบหกแม่โทมัสต้องไปฉีดอีก เข็มที่สองนะทุกคนเอ้ยเข็มที่สามขออภัยทุกคน นะ เราถึงจะออกมาเดิน ได้แล้วก็ออกมานั่งกินอาหารได้อย่างเงี้ยนะใช้ชีวิตปกติได้ ถ้าเราไม่ฉีดนะไม่มีสิทธินะ แม่โทมัสกาแฟร้อนได้นะทุกคน ลาเทียมาเคียโต้ เดี๋ยวรออาหารอีกนะทุกคน ดื่มกาแฟแป๊บหนึ่งให้อากาศ ให้ร่างกายแม่โทมัสอุ่นๆอ่ะพูดผิดพูดถูกขออภัยนะทุกคน เราไม่ฉีดวัคซีนนะทุกคนให้ครบสองเข็ม เราก็ไม่มีสิทธิ์ที่ว่าจะออกมานั่ง นั่งในร้านอย่างเงี้ยได้นะทุกคนเหมือนแม่โทมัสมาอย่างเงี้ยไม่ใช่ว่าทุกคนนี้จะจะอยากจะเข้ามานั่งแล้วก็อยากจะมากินอาหารอย่างเงี้ยไม่ได้นะทุกคนถ้าเราไม่ฉีด ถ้าคนไหนที่ฉีดแล้วก็ ก็ต้อง อ่าเขาก็ต้องมาตรวจเรานะทุกคนนะว่า เรามีใบ ใบฉีดวัคซีนไหมอย่างเงี้ย แล้วก็พาสปอร์ตเราด้วยโชว์ด้วยว่า ชื่อเรากับ อ่าใบที่เราฉีดวัคซีนอะตรงกันไหม ประมาณนี้ทุกคนนะ เพราะว่าเชื้อตัวใหม่มานี่มันจะแรงอะเขาก็จะเคร่งหน่อยนะเยอรมันอะ โอเคนะคะเดี๋ยวแม่โทมัสรออาหารนะทุกคนแม่โทมัสสั่ง สั่งลาเทียมาเคโต้แล้วก็อะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนนะ บรรยากาศร้านเขานะเพื่อนๆ ก็จะเงียบๆนะเพราะว่า มันก็จะไม่ค่อยมีใครมานั่งเท่าไหร่ เนี่ย จัดร้านเขาทุกคน ถ้าเป็นหน้าร้อนก็จะออกไปนั่งข้างนอกนะเพื่อนๆ อันนี้โต๊ะข้างแม่โทมัส มาเป็นคู่อะทุกคน แม่โทมัสก็ได้ กาแฟร้อนแล้วนะทุกคน ลาเทียมาเกโต้อะ เดี๋ยวแม่โทมัสรออาหารนะทุกคน อันนี้ดื่มกาแฟร้อนให้ลาเทียมาเกโต้ร้อนๆ ให้ให้ร่างกายอุ่นๆก่อนทุกคน แล้วแม่โทมัสก็จะเดินซื้อของนิดหน่อยแล้วก็จะกลับเข้าบ้านนะเพื่อนๆนะ วันนี้วันเสาร์ อาหารที่แม่โทมัสสั่งก็ได้แล้วนะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะประมาณนี้ทุกคน Leberkäse แล้วก็ Später กับมันฝรั่ง ผัดมันฝรั่งใส่หมูแฮมนะทุกคน หน้าตาเขาน่ากินมากนะทุกคน มันคือ Leberkäse นี่มันคือหมูแผ่นนะทุกคน กับ ไข่ดาว นะเขาจะเสิร์ฟกันอย่างเงี้ย ชามใหญ่นะทุกคนนะ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้แม่โทมัสเนี่ย แล้วก็ของหวานก็จะประมาณนี้นะทุกคน Apfelmus แล้วก็ Franzkuchen ค่ะนะ เป็นอาหารของคนเยอรมันนะ อาหารว่าง กินกับ กาแฟทุกคน แต่แม่โทมัสขอตัวกินก่อนนะทุกคนนะ เดี๋ยวยังไง แม่โทมัสจะถ่ายภาพบรรยากาศข้างนอกให้เพื่อนๆดู แม่โทมัสขอตัวกินก่อนนะทุกคน แม่โทมัสก็กินนะทุกคนกินเผื่อเพื่อนๆทุกคน อาหารแม่โทมัสมื้อกลางวัน วันนี้คนเยอะนะทุกคนร้านเนี่ยตะกี้แม่โทมัสเข้ามาคนไม่เยอะ นี่คนเยอะ Leberkäse หมูแผ่นนะทุกคน อร่อย อันนี้ก็ มันฝรั่ง ผัดมันฝรั่งใส่หมูแฮมนะทุกคน ผักนิดหน่อย อาหารเยอรมันนะเพื่อนๆ เขาจะเสิร์ฟชามใหญ่มาก กินไม่หมดนะทุกคน ถ้าไม่หมดอันนี้แม่ก็โทมัสกลับบ้านได้ แม่โทมัสชิมให้เพื่อนๆนิดหนึ่ง ของว่างนะทุกคนเขาจะกินพร้อมกันเนี่ย คนเยอรมัน ง่ายๆแม่โทมัสเดี๋ยวก็จะทำนะทุกคนทำกินที่บ้าน อร่อยทุกคน โอเคนะทุกคนคลิปนี้แม่โทมัสจบคลิปเพียงแค่นี้นะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้แม่โทมัสฝาก กด กระดิ่งให้แม่โทมัสด้วยนะคะ กดติดตามแม่โทมัสด้วยค่ะฝากกดไลค์กด subscribe แม่โทมัสด้วยนะคะ เจอกันคลิปหน้าวิดีโอหน้านะทุกคน บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ Auf Wiedersehen.